ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช กทปส ภาพกว้างทิวเขาเขียวขจีและลำธารขึ้นตัวหนังสือยะลา ภาพกว้างน้ำตกที่อยู่ในป่า ภาพแคบน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตก ภาพกว้างต้นมะเดื่อ ภาพแคบลูกมะเดื่อบนต้น
คือมีคนถามเยอะเลยครับผมเพราะว่าทำไมเรียนสูงจบแล้วทำไมไม่ทำในด้านที่จบมาผมก็เลยบอกว่าบางคนถนัดก็คือไปเรียนด้านนี้แต่ว่าทำด้านอื่นเพราะว่าความรู้ที่ได้มาก็คือเอาที่จบมาก็มาทำในส่วนนี้ก็ได้เหมือนกัน
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ สวนที่ปลูกกล้วยไว้หลายต้น ภาพแคบลูกมะนาว รุสลันเดินอยู่ในสวนถือมีดขอด้ามยาว หัวปลีที่อยู่บนต้นกล้วย
มีไม่กี่คนที่รู้ว่ารุสลันเจมะ บัณฑิตหนุ่มวัย 30 ปี มาเดินอยู่ในสวนผักผลไม้ทำไม เขาน่าจะใช้ความรู้ที่มีนั่งโต๊ะทำงานที่สบายกว่านี้ มีแต่รุสลันเท่านั้นที่รู้ว่าเขาเลือกที่จะเดินเข้าสวนไปทำไม วันนี้ก็เป็นอีกวันที่รุสลันเจมะ เกษตรกรวัย 30 ปี ต้องเดินทางเข้าไปสำรวจสวนเกษตรผสมผสานของตัวเอง ที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำมหาศาลเอ่อล้นเข้าท่วมหลายพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม้ผลจำนวนมากยืนต้นตาย ส่วนที่เหลือก็ไม่สามารถคาดหวังกับผลผลิตในฤดูกาลนี้ได้อีกต่อไป
ตอนที่เกิดครับผมเป็นช่วงปลายเดือนธันวาครับผม ทำให้คนที่อยู่ในละแวก เขื่อนบางลางได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยครับผมเพราะว่าน้ำขังในนั้น6 วันเต็มๆครับผม
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพลำคลองสองข้างทางเป็นป่า น้ำที่ไหลผ่านลำคลอง
ฤดูกาลของเกษตรกรภายใต้โลกที่เปลี่ยนไป ก็ไม่มีความแน่นอนอีกแล้ว แต่จะสู้หรือจะถอย คำตอบคงเป็นสิ่งที่เห็น รุสลันรื้อเศษซากความเสียหาย และฟื้นฟูสวนให้งอกงามอีกครั้ง มันเป็นสิ่งที่เขาเลือก เช่นเดียวกับชีวิตของเขาเอง เป็นเส้นทางที่เขาเลือกแล้วว่าจะให้ดำเนินไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า เขาเคยถูกคาดหวังจากครอบครัวและสังคมรอบข้าง ด้วยระดับการศึกษามหาบัณฑิตด้านนิติศาสตร์อิสลาม จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติมาเลเซีย แต่วันนี้เขามาเดินย่ำพงหญ้าอยู่ในสวนผลไม้อันเป็นมรดกจากพ่อ
ผมจบนิติศาสตร์อิสลามครับผมที่ประเทศมาเลเซียครับผมเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรก็คือทำอาชีพสวนครับผมเป็นเกษตรกรครับผมเป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับผมมีปลูกข้าวโพดบ้างมี ข่าบ้างแล้วก็มีขมิ้นแล้วก็มีสับปะรดแล้วก็อีกหลายๆอย่างครับผมครับผมเป็นเกษตรผสมผสานครับผมทำมาก็ประมาณ2 ปีแล้วครับผม
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ เส้นทางชนบทสองข้างทางเป็นป่า หัวปลีที่อยู่บนต้นกล้วย รุสลันดึงใบกล้วยที่แห้งแล้วออกจากต้น รุสลันถางหญ้าด้วยมีดขอ
ชายหนุ่มผู้เข้าใจเป็นอย่างดีว่าพื้นเพของชาวบันนังสตาคือชาวสวน การดำรงอาชีพเกษตรกรเหมือนรุ่นพ่อ รุ่นปู่ จึงไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ และเขาพร้อมจะใช้ความรู้ที่มี ต่อยอดให้สวนของเขาสร้างความมั่นคงของปากท้องให้ครอบครัวได้
ภาพต้นมะนาวมีใบสีเขียว
คืออยากสืบทอดของพ่อครับผมเพราะพ่อเป็นเกษตรกรมาก่อน แต่ใจจริงก็อยากทำงานเป็นด้านที่จบมาครับผมแต่ว่าก็คืออยากสืบทอด แล้วก็อยากให้ ส่วนที่บ้านน่ะก็คือให้ มีต่อไปอ่ะก็เลยทำ ในจุดนี้ครับผม
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก น้ำพัดใส่สะพานไม้แขวน และจุดชมวิวริมน้ำตก
ผลกระทบมหาอุทกภัยต่อความเป็นเกษตรกรของเขาอันเป็นภาระหนักอึ้ง แต่รุสลันยังมีหน้าที่อีกหลายอย่าง และที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือครูสอนอัลกุรอานให้เด็กๆในละแวกบ้านหลายสิบชีวิต
รุสลันสวมหมวกกะปิเยาะและเสื้อสีขาวกับท่าทีที่ดูสำรวม
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นสอนอัลกุรอานครับผมก็คือสอนมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วครับผมมาถึงปัจจุบันครับผมก็คือสอนเนี่ยเด็กที่เรียนก็จะเป็นเด็กประถมมัธยมละแวกบ้านครับผมประมาณสัก 50-60 คนครับผมในส่วนการสอนน่ะก็คือจะสอนตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่งสอนโดยไม่คิดค่าเรียนค่าอะไรเลยครับผมก็คือแบ่งปันความรู้ที่เรียนมาครับผม
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพกว้างวิวภูเขาและแม่น้ำ
สถานที่อันเป็นโรงเรือนสอนอัลกุรอานและใช้สำหรับการละหมาด มาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อและเงินเก็บเท่าที่มี ทุกอย่างคือการแบกรับที่เขาต้องมาสานต่อแต่จะทำได้ดีแค่ไหนติดตามในช่วงหน้าค่ะ
รุสลันสอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆ เด็กชายชาวมุสลิมหลายคนท่องฝึกฝน ทั้งหมดก้มลงกราบ เด็กผู้ชาย3คนสวมหมวกกะปิเยาะนั่งอยู่หน้าประตู รุสลันและกลุ่มเด็กชายยืนสงบนิ่ง ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ภาพกว้างเมืองเบตง นกจำนวนมากบินอยู่บนท้องฟ้า รุสลันสวมหมวกกะปิเยาะและเสื้อสีขาว พูดคุยกับเด็กๆในโรงเรือนที่ใช้สอนอัลกุรอาน รุสลันสอนเด็กๆที่ยืนเรียงแถว ยิ้มแย้มมีความสุข เด็กทั้งหมดก้มกราบ รุสลันนั่งอยู่ด้านหน้า โดยมีเด็กๆนั่งอยู่ข้างหลัง
ทุกๆวันเวลาพลบค่ำเป็นเวลากว่า3 ปีแล้วที่รุสลันเจมะต้องมาช่วยรับผิดชอบดูแลการสอนอัลกุรอานอันเป็นภารกิจของครอบครัวที่สืบทอดมาจากพ่อเป็นการงานที่ไม่มีค่าตอบแทนเป็นเงิน
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นสอนอัลกุรอานครับผมก็คือสอนมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วครับผมมาถึงปัจจุบันครับผมก็คือสอนเนี่ยเด็กที่เรียนก็จะเป็นเด็กประถมมัธยมละแวกบ้านครับผมประมาณสัก 50-60 คนครับผมในส่วนการสอนน่ะก็คือจะสอนตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่งสอนโดยไม่คิดค่าเรียนค่าอะไรเลยครับผมก็คือแบ่งปันความรู้ที่เรียนมาครับผมสมัยพ่อก็คือสอนแค่คน2คนสอนลูกพอพี่สาวจบจากบอเนาะก็เลยมาสอนต่อครับผมการสอนก็คือหนึ่งทำให้จิตใจเราสงบครับผมเวลาเราอ่านอัลกุรอานก็คือทำให้จิตใจเราสงบแล้วก็มี สมาธิมากขึ้น ก็เลยเอาในส่วนที่เนี้ยก็คือไปสอนเด็กๆ เพราะว่าการสอนแต่ละครั้งอ่ะก็คือมันต้องใช้หลักการของอัลกุรอานอ่ะเวลาอ่านเนี่ยครับก็คือถ้าอ่านผิดโทษของการอ่านผิดก็คือบาปอย่างเดียวครับผมก็เลยสอนตรงนี้ครับผมสำหรับผมก็คือสอนมาก็3 ปีกว่าแล้ว แต่ว่าที่เปิดมา 20 กว่าปีแล้ว
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ชาวมุสลิมหลายคนทำละหมาดอยู่ในโรงเรือน ทุกคนก้มกราบ รุสลันนั่งอยู่ข้างหน้าที่เหลือนั่งอยู่ด้านหลัง เด็กๆฝึกท่องอัลกุรอาน รุสลันสอนเด็กๆทักทายตามหลักศาสนาอิสลาม
ผลบุญที่ต้องสร้างจากการอุทิศตัวเองเพื่อเยาวชน คือความอิ่มเอมทางใจ เช่นเดียวกับบทบาทของเกษตรกรที่ใช้หลักความพอเพียงเป็นแนวทาง รุสลันรู้ดีว่า การทำสวนในแนวทางเช่นนี้ มีเงินพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัว ได้ทำให้ชีวิตร่ำรวย มีเงินทองมากมาย แต่สิ่งที่เขาได้รับคือการได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว และแบ่งเวลาไปสอนอัลกุรอานได้
ครับผมที่ทำเกษตรก็คือเลี้ยงตัวได้ครับผมเพราะว่ายังมีอีกอย่างอื่นครับผมเพราะว่ามีสวนยางพาราประมาณ 3-4 ไร่ครับผมก็คือในตัวนี้แหละก็คือสามารถเลี้ยงตัวได้ครับผมส่วนที่ทำเสริมก็เป็น พืชผักสงเคราะห์ที่บอกตะกี้ครับผม ภูมิใจครับผมเพราะว่าได้อยู่ที่บ้านได้ช่วยงานที่เราชอบเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนชอบอิสระครับผมไม่ชอบเป็นคนที่โดนบังคับครับผม
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์และคณะ พูดคุยกับเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ เยาวชนในโครงการร่วมทำกิจกรรมในป่า กลุ่มเด็กผู้หญิงนั่งตบมือ กลุ่มเด็กสาวและหญิงวัยกลางคนทักทายตามหลักศาสนาอิสลาม นักเรียนหญิงสวมฮิญาบสีขาวเดินเรียงแถว นักเรียนชายล้อมวงทำกิจกรรม
รุสลันเจมะ คือชายหนุ่มอดีตเยาวชนที่ได้รับคัดเลือกให้ไปร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 1 ปีพ.ศ. 2548 ตามดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีที่นำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาเรียนรู้และอบรมความเป็นผู้นำและการใช้ชีวิตภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมของสังคมไทย และนำความรู้นั้นกลับไปใช้เพื่อพัฒนาบ้านเกิด
คือในช่วงนั้นผมก่อนเข้าสารใจไทย ตอนนั้นผมอยู่ม.ปลายครับผมเรียนอยู่ที่สถาบันปอเนาะแห่งหนึ่งครับผมในจังหวัดยะลา อยู่ที่อำเภอบันนังสตาใกล้ๆบ้านครับผม ได้เข้าร่วมโครงการก็คือเป็นการคัดเลือกระดับอำเภอครับผมเพราะว่า ในสมัยก่อนที่ผมไปจะมีเยาวชนสารใจไทยสู่ใจใต้ทั้งหมดแค่30 คน มีจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีและก็นราธิวาสครับผมสอนวิธีคิดก็คือให้อยู่เหมือนสังคมพหุวัฒนธรรมครับผม ก็คือให้อยู่ไทยมุสลิมอยู่ได้ครับผมเพราะว่าบ้านที่ผมไปอยู่ที่อยุธยา ก็คือข้างๆมัสยิดจะมีวัดอยู่ครับผม ซึ่งเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันตั้งแต่ สมัยรุ่นปู่รุ่นหลานแล้วครับผม
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ทิวเขาเขียวขจีและลำธาร
สิ่งที่รุสลันได้รับจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ คือภาพในความเป็นตัวตนของเขาในวันนี้ ทั้งการเป็นเกษตรกร ครูสอนอัลกุรอาน และหัวหน้าครอบครัว ผู้เคร่งครัดต่อแนวทางแห่งศาสนา แม้คนอื่นไม่รู้ความตั้งใจ มีแต่เขาและคนในครอบครัวที่เข้าใจ แค่นั้นก็มีความหมายเป็นที่สุดแล้ว
รุสลันสอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆ เด็กผู้ชายหลายคนกำลังฝึกท่อง เด็กๆนั่งทานอาหารยิ้มแย้มอย่างมีความสุข โดยมีรุสลันคอยดูแล ทุกคนนั่งทานอย่างอร็ดอร่อย ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ภาพกว้างทิวเขาเขียวขจีและลำธาร เรือแล่นอยู่ในลำธาร ชายคนหนึ่งที่กำลังถ่ายรูปให้ผู้หญิงอยู่ริมถนน ป้ายตัวอักษรบึงน้ำใส ชายสองคนที่กำลังร่ายรำ
การร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เมื่อหลายปีก่อน มีบางเมล็ดพันธุ์ที่ถูกบ่มเพาะให้เติบโตงอกงามในใจของรุสลัน เขาบอกว่าอยากทำอีกหลายอย่างเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวและคนบันนังสตา โดยเฉพาะด้านภาคการท่องเที่ยว รุสลันบอกว่าบันนังสตาแม้เป็นเพียงอำเภอทางผ่าน และมีภาพลักษณ์ที่อยู่คู่ความรุนแรงมายาวนานกว่า 10 ปี แต่ทุกวันนี้ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย บันนังสตาที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และด้านศิลปวัฒนธรรม ควรเป็นเมืองท่องเที่ยวในใจของผู้ได้มาเยี่ยมเยือน
บานังสตามีดีก็คือหลายอย่างครับผมอย่างเช่นก็คือตอนนี้ที่บูมอยู่ตอนนี้ก็เป็นสันติครับผม บ้านสันติสุขอ่ะเพราะว่าเป็นที่ตั้งแคมป์ มีทั้งนักศึกษานักเรียนแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็ มากที่มาศึกษาแล้วก็มาตั้งแคมป์ครับผม แล้วก็บางคนอ่ะมาจากกรุงเทพก็มีเพราะว่ามาตั้งแคมป์สำหรับทรัพยากรที่ขายได้นะตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นเขื่อนบางลางครับผมเพราะว่าคนจะไป ท่องเที่ยวล่องแพ นั่งเรือแล้วก็แคมปิ้งประมาณนี้แหละ คืออยากให้ผู้ใหญ่ลงมาช่วยเกษตรกรอย่างเราครับผม
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ วัดพุทธาธิวาส จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ ด้านหน้าร้านอาหาร ภาพอาหารประเภทติ่มซำหลากหลายชนิด ภาพแคบ กระเพาะปลาและขนมจีบ ภาพถนนมีรถวิ่งผ่าน หนุ่มสาวยืนถ่ายรูปอยู่ริมถนน
นอกจากความเป็นเมืองแห่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ บันนังสตายังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร ผักและผลไม้ ซึ่งรุสลันพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรที่ทำให้ทุกคนรู้จักผลไม้ของบันนังสตา
บานังสตานี่ก็คือถ้าพูดถึงเป็น ที่ขึ้นชื่อก็มีทุเรียนครับผมตอนนี้เพราะว่า เป็นผลไม้ที่ส่งออกอยู่ครับผมอย่างทุเรียนมังคุดลองกอง แล้วก็มี อย่างอื่นอีกมากมายครับผมแต่สินค้าอย่างที่ขึ้นชื่อก็เป็นทุเรียนนั่นแหละที่ส่งออกอยู่ณตอนนี้ เพราะเป็นรายได้หลักของ ที่นี่ครับผมของบานังสตานี่แหละ
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพน้ำไหลผ่านลำธาร รุสลันเดินอยู่ในสวนถือมีดขอด้ามยาว
ภารกิจหลักของรุสลันยังเป็นเส้นทางอีกยาวไกลที่เขาเข้าใจดี แต่สิ่งที่เขาทำอย่างน้อยก็มีคนเข้าใจ ทั้งจากในครอบครัวและคนในชุมชนที่มองเห็นคุณค่าและศักยภาพของเขาเอง
ในฐานะภรรยาเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจที่เขาได้อยู่ในทางศาสนา และได้รู้ว่าเขาเนี่ยสามารถดูแลรุ่นอะไรดูแลน้องๆได้หรือว่าลูกได้ในอนาคตอย่างเงี้ยเขาเป็นคนยังไงอ่ะก็เป็นคนที่เข้าสังคมได้ดี มีเพื่อนเยอะอยู่ไปไหนมาไหนก็มีที่พักหรือว่ามีเพื่อนๆอยู่ เกือบทุกที่แหละ ชอบช่วยเหลือ ก็โอเคอยู่ก็ได้อิสระดีอะค่ะ ไม่ต้องออกไปทำงานต่างจังหวัด ได้อยู่ใกล้ครอบครัวด้วย
เขาสอนดีค่ะ สอนดีกว่า นอกบ้านค่ะ ไม่ต้องส่งไปไกล เพราะว่าเขาสอนกิรออาตีก็คือกิรออาตีคือ สอนแบบใหม่ก็คือเด็กเข้าใจง่าย เพราะว่ากิรออาตีนี่ก็คือพื้นฐานของการเรียนอัลกุรอานก็คือต้องเรียนกิรออาตีก่อน แล้วก็พอเขาเก่งกิรออาตีเขาจะ เรียนภาษาอาหรับได้ดีเขาอ่านได้ง่ายขึ้นค่ะเขามีความรู้มาก แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาถ้าเขาจะไปอีกไกล แต่ว่าเขาไม่ไป
หลังจากที่รับโครงการก็คือทำให้มีความรู้เช่นมากลับพัฒนาบ้านเกิด มีความเป็นผู้นำแล้วก็สอนให้อยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมครับผม
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพกว้าง ทิวเขาเขียวขจีและลำธาร
ไม่ว่าใครจะพูดถึงเขาอย่างไร แต่รุสลันไม่เคยรู้สึกย่อท้อ และเขาพร้อมพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่เพียงตัวเขาคนเดียว ทั้งครอบครัวและชุมชน ทั้งในฐานะเกษตรกรและครูสอนอัลกุรอาน เพื่อแผ่นดิน บ้านเกิดที่เขารัก
ป่าเคย สอนว่าก็คือเราอยู่บนแผ่นดินนี้ก็คือเราทำอะไรก็ได้ทำให้คนข้างๆเรามีความสุขโดยไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนครับผม
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพกว้างวิวภูเขาและแม่น้ำ เรือแล่นอยู่ในลำธาร ดอกราชพฤกษ์สีเหลืองอร่าม รุสลันมองไปข้างหน้า ภาพต้นมะนาวและต้นกล้วย รุสลันเดินอยู่ในสวนถือมีดขอด้ามยาว ภาพแคบลูกมะนาว รุสลันถางหญ้าด้วยมีดขอ ภาพทิวเขา รุสลันสวมหมวกกะปิเยาะและเสื้อสีขาว ท่าทีดูสำรวม สอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆ เด็กทุกคนตั้งใจเรียน
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆ อยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรมเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ผลิตโดย ทีเอ็นเอ็น ช่อง 16 ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ขึ้นโลโก้ ทีเอ็นเอ็น ช่อง 16 ทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง